รัฐบาลลาวเล็งดำเนินพิจารณาเพื่อทบทวนการอนุญาตการให้สัมปทานขุดค้นแหหายากในลาวและแหเล็กเพราะว่าได้รับผลตอบแทนที่บกคุ้มค่าหรือว่า30ดอลลาร์ต่อหตันเท่านั้น The Fact สบายดีท่านผู้ชมกบมาพบกับรายการเดอะแฟกสำหรับทานไดที่บอยกาพาดข่าวซานเพเลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาวว้สำหรับขอ้ขอขอ้อที่ว่าเฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือรัฐบาลลาวเร่งดำเนินพิจารณาเพื่อทบทวนการอนุญาตการให้สัมปทานการคุดค้นแร่หายากในลาวและแร่เหล็กเพราะว่าได้รับผลตอบแทนที่บ่คุ้มค่าหรือว่า30ดอลลาร์ต่อหนึ่งตันเท่านั้น สืบเนื่องจากการที่บรรดาสมาชิกสภาแห่งชาติได้ประกอบความเห็นในกองประชุมสมัยสามัญเทือที่4ของสภาแห่งชาติลาวที่ดําเนินกองประชุมในช่วงวันที่5 5วันที่30ธันวาคมปี2022ที่ผ่านมาว่ารัฐบาลลาวได้หบผลตอบแทนที่บคุมค่าจากการให้สัมปทานการขุดคน้นแหหายากหรือว่าแร่เอิร์ดที่อยู่ใน2งพื้นที่ของแขวงเสียงขวางและการขออนุญาตให้13บริษัทจีนดําเนินธุรกรรมและขุดคน้นคลิปโตซึ่งรวมทั้งการให้สัมปทาน พดคุแห่แบบฮิบด่วนแกห้าสิบบริษัทจีนที่รัฐบาลเราได้หับผลตอบแทนเพียงแต่หนึ่งอยกว่าล้านดอลลาร์เท่านั้นในตลอดปี2 0 2 2ที่ผ่านมาก็มีผลได้เฮ็ดให้รัฐบาลเราได้มีคำสั่งให้โจกการดำเนินกิจการเมืองแห่ของบรรดาบ,บริษัทจีนที่ได้หับสัมปทานดังกล่าวเป็นการสัวข่าวแล้วในปัจจุบันภายใต้เป้าหมายเพื่อดำเนินพิจารณาและทบทวนคืนเกี่ยวกับระดับรายได้ที่เหมาะสมที่รัฐบาลเราควรจะได้หับพอที่ผ่านมา รัฐบลาลเราได้หับผลตอบแทนโดยเสลี่ยเพียงแต่30ดอลลาร์เท่านั้นต่อการขุด้คแแฮทาตุในปริมาณ1ตันดังที่ท่านดาววงผรแก้วรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและบอแฮได้ให้การยืนยันว่า พวกเขาคำลังคนคว้เรื่องพิจารณาการมอบเหมาพันธะก็มีการชี้น้ำจากทางรัฐบาลแล้วว่าให้ค้นคั้วเบิ้งวากัดเก็บพันธะนี่เสี่ยว30ดเวลาคือเกาบบมีเสังไดนั้นก็ได้มีการค้นคว้หลายๆตัวเลขแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ต้องได้มีการปรึกษาหรือว่าพวกเขาไช้เซิร์บนบรรดาบริษัทเขามาแล้วหรือว่าซีกำหนดน้ำกันให้สามารถปฏิบัติได้ทั้งพูดลงทุนเองกับเรื่องสถาบาลก็ไม่มีรายหับอย่างสมเหตุสมผลฉะนั้นแหละการลงยากอยู่เพราะว่าบางจุดก็มีให้ท่าทีมีคุณภาพสูงบางจุดกับคุณภาพตามม่าเขตงไก ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังปรากฏด้วยว่าในปัจจุบัน13บริษัทจีนได้หยุดการดําเนินธุรกรรมในการขุดค้นและซื้อขายเงินคริปโตไปแล้วส่วนบรรดาบริษัทจีนที่ขุดค้นแฮทาตโดยเฉพาะแมนการขุดค้นแฮเล็กเพื่อส่งออกไปจีนและต่างประเทศนั้นก็ได้พากันหยุดเซาการขุดค้นแล้วเช่นเดียวกันโดยเชื่อว่าเป็นยอนราคาแฮเล็กตกต่ําที่สมทบด้วยขาขนส่งที่เพิ่มขึ้นจากราคาน้ามันในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นพร้อมกันนี้ยังปรากฏด้วยว่า มีหลายบริษัทที่บริปฏิบัติตามสัญญาสัมปทานและหลายบริษัทก็ยังบ่มีประสบการณ์ในด้านการขุดคน้นแรทธาอีกด้วยฉะนั้นจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลลาวจะต้องทบทวนขึ้นว่าการที่อนุญาตให้สัมปทานดังกล่าวมันคุ้มค่าหรือบอ่ดังที่ท่านสอนชายสิพันดอนนายกรัฐมนตรีแห่งสปปลาวได้ใ,ให้ข้อมูลว่า หลายโครงการสมปทานที่เป็นทาแหง่งงบประมาณาพระเฮาเนียบบท่า,รรานได้ปฏิบัติโครงการอย่างเป็นมืออาชีพแท้เป็นต้นหรือคือโครงการเฮทานต่างๆเ็เห็นว่าบท่านมีการสำรวจและแจ้งผู้ที่ลงทุนกับบท่านมีประสบการณ์ตัวจริงสาเหตุที่พายมีแห่นอนในการปฏิบัติตัวจริงด่านข้อมูลต่างๆที่ครับใส่ในการจัดจั้ปฏิบัติวารแห่งศาสตร์โดยฉพเป็นทิศพันธ์กับรนดาการนำใส่ที่ดินเรื่อการพัฒนาเฮทานแบบทดลององ่าบบท่านหัดกลุ่มการสมทบระวางสวนการือท้องทิ่นอยบบท่านได้เลือกซึ่งบอท่านเด้ไปร่วมเดียวกัน พร้อมเดียวกันนี่โดยสําหรับการขุดค้นแหทาาหายากนั้นถึงแมนว่าบริษัทซุนตาพัฒนาบริหารจากัดซึ่งได้รับอนุญาตให้ขุดค้นในพื้นที่3กิโลเมตรมณฑลอยู่เขตบ้านปุงและบ้านภาคีเมืองภาใสและบริษัทตงลีเซิงพัฒนาบอแหารจากัดที่ได้รับอนุญาตในการขุดค้นในพื้นที่เสหจุดสแปดกิโลเมตรมณฑลอยู่เขตบ้านใหม่และบ้านภาสาบแขวงแสงควางนั่นทั้งสองบริษัทจะได้ขุดเจาะเพื่อสํารวจหาแหทาาด,ดังกล่าวแล้วถึง30กว่าคุมแล้วกว็ตามแต่หากว่ายังบ่มีการรายงาน ความคืบหน้าแต่อย่างใดในขณะสัมปทานดังกล่าวนี้มีอายุถึงไทยปี2อง5หจึงยังบ่แจ้งว่ารัฐบาลเราจะได้ผลตอบแทนเท่าใดซึ่งก็เช่นเดียวกันกับการทดลองให้ขุดค้นแหเลเหล็กในระยะที่ผ่านมาก็เห็นให้รัฐบาลเรามีรายหับเพียงแต่100กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐและ1,100กว่าตือกีบเท่านั้นในขณะที่รัฐบาลเราได้วางเป้าหมายที่จะเสริมสร้างรายรับจากภาคการขุดค้นแหเธาตุให้ได้หลายกว่า1,000ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อนําไปใช้ในการสํารทานนีขึ้นต ประเในช่วงปี2 0ป2 2 0 0 5นั่นแหละทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้วังว่าทานจะได้รับสระดีๆสำหรับทานใดที่ว่ากำลังมึงและการเขาอยู่คิดเห็นจังใดกับพัวขอ,ขอ,ขอที่เรานำเสนอไปมื้อนี้สามารถฝากความคิดความเห็นของท่านไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเขาเดี๋ยวข้าพระเจ้าจะเข้าไปตอบด้วยตนเองเพราะว่าเขา,า,ายังให้รายการของเขาเป็นพื้นที่ในการสแสดงออกของแต่ละคนเพื่อมาอประกอบส่วนความคิดความเห็นและหาทางออกทีดีรวมกันถ้าว่าความคิดเห็นใดมันดีเขากจะพยายามเอาไปนําเสนอต่อแต่ว่า อันใดมันบอดีก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้น aja, lin, yes. และก็นาเสนอต่อไปและสาหรับท่านที่ว่าบางรายการเขาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยากซัพพอร์ตก็อย่าลืมเนาะกดติดตามช่องพราวะการกดติดตามช่องนี่ก็คือเป็นช่องทางเดียวและที่จะอ่าช่วยส่งเสริมซัพพอร์ตและก็เห็นให้ทีมงานของเฮามีกําลังใจและก็มีอ่าต้นทุนในการผลิตคลิปต่อไปเนาะเพราะว่ารายการของเฮาก็ต้องใส้ต้นทุนในการอ่าผลิตแต่ละอีพีออกมาให้ท่านผู้ชมได้บ่งได้ชมนํากันเนแล้วก็เอาสาระต่างๆมาเสนอให้แต่ละท่านไดูู้้เกี่ยวกับ ับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศเราในปัจจุบันสำหรับทางไที่ว่าอยากหูจะกับข้าพเจ้าให้ร้ายขึ้นก็อย่าลืมแล้วทักมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลยทั้งภาษาเราและภาษาไทยซื่อเดียวกันเลยเนาะให้กาลังใจทีมงานของพวกเราด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ subscribe for more video ข่าวดีสาหรับทานไดทีว่ากาลังอยากจะได้ดินวางทาเลดีอยู่กลางเมืองเหมาะสําหรับทานที่อยากเหตุธุรกิจเกี่ยวกับห้องเสาหรือว่าการสร้างเฮือนอยู่อาศัยก็ดีข้าพเจ้ามีดินตัวหนึ่งอยากขายด่วนเป็นดินคงคนในครอบครัวของข้าพเจ้าเองขายเองบุพันในหน้าที่ตั้งคองดินอยู่บ้านแสงสว่างเมืองไสเสธานคะรอนงเวียงจันติดกับบ้านนองเนียงใกล้กับตลาดดงจองห่างจากทางคอนกรีตที่ตัดผ่านนาตลาดดงจองไปทาง450ปีเพียงแต่200เมตรเท่านั้นเป็นดินที่อยู่ในเขตชุมชนมี การปับนาดินให้เป็นทีหห่ห่มห้อยเหมาะแก่ก,การสร้างห้องแถวและอาพาร์ตเมนต์ให้คนเศร้าสถานที่บอ่อแออัดมีทางเข้าออกสะดวกสบายตอนดินมีเนื้อทีรวมอยู่ที่1,986ตารางเมตรมีใบาตาดินขอบทองที่พรอมโอนได้ทันทีที่สําคัญดินบติโกรงการของลัดบ่อเคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านใกล้เคียงสามารถเข้ามาเบิ่งพื้นที่ตัวจริงได้ส่วนราคาเปมนขึ้นกับความสามารถในการต่อรองของท่านสามารถโอลมกันก่อนได้ดินที่ต้องการขายมีเพียงตนเดียวต้องการขายด่วนพอต้องการถ มูลเวียนในธุกรกิจครอบครัวสามารถสอบถารายละเอียดเพิ่มเติมตามข้อมูลที่ขึ้นในหน้าจอในตอนนี้